โอ้โหอยู่ไหนคะเนี่ย น้องอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ท้องฟ้าจำลองครับ
มาทำอะไรที่ท้องฟ้าจำลองคะ
ดาวครับ
อุ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ท้องฟ้าจำลองนะ ตอนนี้เราอยู่หน้าท้องฟ้าจำลองเลย พาน้องเจ้าคุณมาดูดาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในท้องฟ้าจำลองมีอะไรบ้างโอเคไหม ตอนนี้เราอยู่ในไหนคะ
ท้องฟ้าจำลองครับ
เออตอนนี้เรามาอยู่ในโดมใช่ไหม โดมท้องฟ้าจำลอง ตอนนี้เป็นเอิร์ธนะ <laughs> เดี๋ยวรออีกสักประมาณสิบนาทีเนาะเขาถึงจะฉาย อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เป็นเอิร์ธนะคะ อ่ะทุกคน รอดูนะคะ <laughs>
One hour later.
มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ มันเป็นพวกบอร์ดนิทรรศการนะ นี่คือ meteor ใช่ไหมอุกกาบาต
แอสเดอร์แอนด์
อ๋อ ไหนไหนไหน meteor แล้วก็ meteorite meteorite ก็คือ หินอุกกาบาต นี่เขาก็จะมีจำลองมาให้ดูด้วยนะ นี่
อันนี้เป็นของจริงหรือของ
เออของจริงหรือเปล่านี่ดูสิโอ้ลูกใหญ่เนี่ยตกโดนเรานี่เราอันตรายเลยนะเนี่ย
ปลอม
ลูกใหญ่มาก
แล้วอันนี้คือพวกลูกเล็ก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกเล็ก
อ๋อ อุกกามณี อุกกามณีก็คือ อุกกาบาตนั่นแหละที่มันเผาไหม้มาแล้วมันเป็นเหมือนอัญมณีนะโหนี่นี่นี่ ไปดูสิ ไหนครับ อ่าต้องลูกกดปุ่มไว้กดปุ่มไว้ เดี๋ยวดูว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดูสิ กดปุ่มค้างไว้ลูก ค้างไว้นะ นี่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เป็นแบบจำลองนะ
ไหนเดินดูต่อซิตรงนี้เป็นอะไรคะ ตรงนี้คืออะไรคะน้องสกุล อะไรนะ
ห้องแลบ
ห้องแลบ
ห้องแลบ โอ้ตัวน้องเจ้าคุณเป็นสีฟ้าเลย อันนี้คืออะไรคะ
การหมุนของดาวค่ะ
อ๋อ เป็นการหมุนต่างๆอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นแกนเวลาเขาหมุนใช่ไหมนี่ดู
อ๋อ ดูตรงนั้นก็สวยนะเจ้าคุณดูนี่คืออะไรเหรอคะ
ที่รอยเท้า
เอ้ย
ไฟขึ้น
ไฟอะไรอะคะ อ๋อ ไฟบอก
เป็นชื่อของดวงดาวต่างๆแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยแว๊บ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 เอิร์ธอยู่ไหนนะเอิร์ธอยู่ไหน
ชื่อของดวงดาวต่างๆ
เออเพราะว่าอะไรครับ นี่เพราะว่า sun อยู่ตรงนี้ใช
อ๋อ
่
Earth อยู่นี่ Sun ก็เลยอยู่นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
รู้เยอะ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเจ้าคุณใครยืนอยู่น่ะ อันนี้ชุดนักบินเหรอ
เออ
<laughs>
ครับ ครับ คืออะไร คืออะไรครับ
แม่หมูล่ะอันที่หนึ่งคืออะไรครับ
เฮ้ยกระจุกดาวลูกไก่ <laughs> แล้วคุณรู้จักกระจุกดาวลูกไก่ไหมกระจุกดาวลูกไก่
ไม่รู้จักอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้กระจุกดาวทรงกลม
โอ้
แล้วเนี่ย
เขาชอบมากเลยนะคะ
The Great Nebula
Nice.
อันนี้คือยาน ยานอวกาศไงส่วน
อ๋อเวลาเวลาถ้าเราขึ้นไปเราก็จะนั่งอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
ดูดิโอ้โห
เล็กมาก
เบียดกันเหลือเกิน
อันนี้มันอยู่บนโลกเราเนี่ยดู
อันนี้บนโลกเราก็มีนี่ดู
เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์นะ
สโตนเฮ นจ์อันเนี้ย
โดนเอ็น แล้วนี้ล่ะพีระมิด
พีระมิดกีซ่า
แล้วนี่อะไรครับ
อันนี้อะไรนะแผนที่ดาวของชาวอินเดียแดง
แผนที่ดาวของชาวอินเดียแดง แผนที่ดาวนะแล้วนี่ล่ะ อ่าวงล้อมายา
องล้อมายา
ตำแหน่งไว้บอกตำแหน่งดวงอาทิตย์
อ๋อ
ขึ้นและตกแล้วนี่อะไรเนี่ย เครื่องวัดมุมดวงดาวของชาวจีนโอ้โห
อ๋อ
ต้องมีรูปมังกรด้วยคนจีนต้องมีมังกร
นี่เจ้าคุณต้องใส่ชุดนี้ค่ะ โอ้อีกหน่อยเจ้าคุณใส่ชุดนี้นะไปบินอวกาศเลยนะ อ่าไป เจ้าคุณคุณแม่จะเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ ตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ผมถามว่านี้แหละ
อันนี้คือห้องน้ำห้องน้ำตอน
จำจำลอง
ห้องน้ำจำลองตอนที่เราต้องไปอวกาศนะคะ
อ่ะ
คิดว่าเข้าตรงนี้ได้โอ้
นี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยว่บอก
ไม่ใช นี่ก็คือการให้ความรู้ต่างๆนานานะจ๊ะ อ่าอันนี้คือภาพท้องฟ้าจำลองเก่านะเจ้าคุณ นี่คือแบบว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เลยลูกเป็นโดมๆอย่างนี้เลย เออ ใช่ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างป่ะเจ้าคุณป่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ขายของที่ระทึกต่างๆนานา อ้าวไม่มีใครแก้คุณแม่เลย
ดูสิ พาม
<laughs> ที่ระทึกมาจ้ะเป็นอะไรจ๊ะของที่ระทึกเป็นอะไรคะ เออ <laughs> รูปโลกน้อยๆเต็มบ้านไปหมดที่อาคารนี้เขาปิดปรับปรุงนะคะถ้ามันจะเป็นนิทรรศการก็ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เป็นอาคารข้างหน้านะจ๊ะตึกสิบเอ็ดชั้นนะเขาบอกอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร
มีเทศกาลเรื่องอะไรบ้างดูกัน
เออเด็กน้อยคนนี้เขาพอใจแล้วนี่เขาได้ดูดวงดาวของเขาแล้วก็ได้ Earth ของเขาไหนโชว์ Earth อีกนิดทีนึงอ๋อแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ ของทานเปิดแล้วนะจ๊ะมาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ
A few moments later.
จากหอดูดาวตรงนั้นเราก็เดินมาอีกนิดเดียวนะจ๊ะก็เป็นตรงนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะเป็นอะไรนะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์
ศูนย์การเรียนรู้ป่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์
แล้วก็
อ๋อศูนย์วิทยาศาสตร์ตรงนี้มันก็จะมีแต่ละชั้นนะ
ยุ
ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันอ่า
ชั้นเลยเจ็ดชั้น
ชั้นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เล่นสปินเนอร์ไป
ก็เป็นนิทรรศการจัดนิทรรศการต่างๆนานา
อะไรอ่ะ อ๋อ
โรเวอร์เหรอ
เออเหมือนว่า เป็นอะไรหุ่นยนต์เคลื่อนที่ตามคำสั่งด้วย
อ๋อ
แล้วเราสั่งเขายังไงที่ได้
นี่ไงถ้าเราปีนขึ้นมาวันนี้อ่ะเขาจะมาไหม
อ่ะ อะไรต่อ
ลูกสนใจไอ้ spinner เนี่ยตอนนี้
เออ สนใจแต่ spinner มาก
นี่เพื่อน
เออ อ๋อนี่เป็น ไดโนเสาร์ค่ะ
ๆว่า
ไหนนะ
เล่นแต่สปินเนอร์
อาไปพาเพื่อนๆดูโซนไดโนเสาร์สิ มีอะไรบ้างในนี้
โอ้
อ๋อ
ยุคไดโนเสาร์นี่ยุคอะไรเนี่ย
จริงๆหมามีไม่ค่อยชอบเลยนะเนี่ยไอตัวอย่างนี้
วีโอ โอ้จะข้ามแม่น้ำไปได้ไหมลูก
เอาข้ามแม่น้ำดีๆนะข้ามแม่น้ำ
ข้ามไปได้ไหม
เออเออเออระวังตกน้ำนะคะ
อ๋อ อ๋อล้ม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  อ๋อเอาไปดูสิ อ่าใช่ครับเป็นร่างกายของเรา
นี่ลงมาดูไดโนเสาร์ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยเจ้าคุณ
โอ้ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ชื่อดิชื่อเหมือนบ้านยายอีสานโนซอรัสลูก
อิซาโนซอรัส
บ้านคุณยายเลยเนี่ย
เอ้า นี่ค้นพบที่ชัยภูมิบ้านคุณยายเลยนะนี่
หนอง หนองบัวแดงแห่งชัยภูมิ
อ้า ว
Oh my god!
ร่างกายของเรานะจ๊ะ
ชื่อ
มีอะไรบ้างนี่ มีสมองปอดหัวใจอะเจ้าคุณไหนไหนไหนสมองอยู่ไหน
ไหน
สมองอยู่ไหน
สมองอันไหนครับ
สมองอันไหนคะอ๋อไฟมันก็ขึ้นตรงนั้น
เนี่ยถูกต้อง
หัวใจอยู่ไหน หัวใจ หัวใจ
ด้านไหนครับ
โอ้
อ๋อ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
อันนี้อะไรอันนี้คือปอด
นี่เขากดตรงนี้นะจ๊ะ เขาอ่านเราก็กดตรงนี้ไป
อ่า
อ่าป้าไปดูโซนอื่นกันแล้ว go
อ่า
อันนี้ชื่ออะไรคะ
สเตโกซอรัส
เตโกซอรัส
ในที่ไหนนี้
พบที่ไหนนี่เขาบอกอย่างอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือยุโรปและแอฟริกา
แอฟริกา
ประมาณหนึ่งร้อย
ไป ฟอสซิลไดโนเสาร์นี่
แบบจำลองนะ
อันนี้เป็นแบบจำลองนะจ๊ะ
แต่เล่นแต่สปินเนอร์
อันนี้ก็คือ spinner อยู่นั่น อันนี้มากมายเลย
เรียนภาษาไทย
เยอะแยะไปหมด
ใช่
น่ารักเชียว
ใครสนใจไดโนเสาร์ก็จะเห็นเยอะแยะ
เออ ถ้าใครชอบไดโนเสาร์ก็มาที่นี่นะ มีเยอะแยะไปหมดเลย
นี่นี่นี่ ภูเวียงโกซอรัส
แต่ชอบตัวใหญ่ๆหน่อยก็ต้องไปสวนนงนุชนะ
สิรินธรเน อ๋อใช่
<laughs> อันนี้คือ size mini
อันนี้คือ
size เล็กๆ
ไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยนะสยามโมซอรัส
เออ อ้าวอ้าวอ้าวคุณคุณคุณอะไรของคุณเนี่ย
อ๋ออ๋อคุณคุณลงมาครับ
ลงมาค่ะเดี๋ยวตกน้ำนะคะ
เฮ้ยเจ้าคุณคนนี้เขาตอบเองได้ด้วย
อุ้ยตกใจ เอาจริงตกใจนะเมื่อกี้ ดูดิ
<laughs> ดูดิเขาทำเป็นแบบจำลองนะคนที่เขา
โอ้ โอ้มีตกใจจริง
คนที่เขาขุดหา
เราขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้วนะคะ
นี
โซน่นี้เป็นโซนอะไรคะคุณดี
เป็นโซนธรรมชาติ
โซนธรรมชาติ
นี่เมล็ดต่าง
อ่ะ นี่ก็คือเมล็ดต่างๆอ่ะลูก
ๆอืม
ดูยเจ้าคุณอันนี้ไงเม็ดของลูกเดี๋ยวดี
มีเก่ารัดด้วย เม็ดอะไรอ๋อเขาเรียกว่าอะไรเม็ดสนทะเลนี่ไงลูก
นี่ไงสนทะเล ใช่ไหมทุเรียนน้อยอ่ะ
ทุเรียนน้อยลูก
<laughs>
สนทะเลเห็นไหมครับ
เออเอ้ย อันนี้คุณตาชอบกระจับ
ป้าป้าแต่ อะไรเออกระจับอันนี้กินได้ใช่ไหม
เออ กินได้ เอาไปต้มทานได้
นี่ไงที่เป็นเหมือนเขาควาย
นี่ไงลูกที่เป็นเหมือนเขาบัฟฟาโลเนี่ย
อ่าดูสัตว์
อ่ะไปดูเรื่อยๆ
สปริงเกอร์
โอ้ย อันนี้ก็สอนเรื่อง เอ้ยมีก็มีแบบนิทรรศการต่างๆเนาะ เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับเมล็ด เกี่ยวกับ
อันนี้เขาก็จำลองพืช
พืชพันธุ์ อ๋อ เขาพูดได้ด้วย ปากเขาเบิร์นมาก
ราก
<laughs>
อ่า
อ่า
เขาจะอธิบายนะถ้าเรากด
นี่นะเรากดแล้วเขาก็อธิบายต่างๆนานา มีอะไรบ้าง รากลำต้นใบดอกผล
แจ้ง ให้เขาดูหน่อยสิ
นี่ อันนี้เป็นพี่สิงโต ไรออน
ไม่ทำงาน <laughs> พี่เขาพักลูกเขาไม่สู้แล้วพัก
<laughs> เขาง่วงเขาง่วง
เฮ้ยเจ้าคุณนี่มีตัวอะไรด้วยกระรอกอ่ะ อันนี้อะไร
สรรพสัตว์ต่างๆ
ชะมด
ชะมดเช็ด
ชะมดเช็ดอันนี้เขา เอามาทำกาแฟ
<laughs> ชอบชื่อเขานะ เจ้าคุณมี snake ด้วยนะน่ะ
ไหน
Can you see snake?
นั่นไงครับ
Can you see snake
โอ้ no ไม่เห็น snake เหรอ
on the tree?
เดี๋ยวก็ระวังมันฉกนะวะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่ายื่นมือไปอย่ายื่นไปตัวอะไรเนี่ยอย่ายื่นมือไป
<laughs> คอเขาได้
รถก็จะ
นี่นะก็ประมาณนี้นะ ชั้นนี้ก็เป็นโซนธรรมชาติประมาณนี้จ้า อ่า นี่คือโลกของแมลงนะจ๊ะ ชั้นห้า มีอะไรนะ โลกของแมลงเราต้องไปทางไหนก่อนหรือเปล่า
แมลงอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลย
แปลกด้วย
เออ
เหมือนของสมัยเอ้ยเหมือนแบบเมื่อก่อนปะ
ยุคอ๋อมียุคเหมือนกับไดโนเสาร์เลยยุคก่อน
เออ อะไร
มีป้าเราเอง
อ๋อ เจ้าคุณรู้จักหรือเปล่าลูกอันเนี้ย
นี่เขาเรียกแมลงอะไรนะ
แมลงทับ
ครับก็จะมีสีสันสวยงามมีหลากหลายพันธุ์
แต่นี่คือ
ใช่แต่
เลย
แมลงสาบเหรอ
ตอนนี้เหมือนสูญพันธุ์ไปแล้วมาไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
นี่นี่ชอบเล่นนี่เขาเรียกด้วง
ด้วงลูก
ด้วงกวางนี่ด้วงกวางใช่ไหม
เออ มีแมลงต่างๆ
เขาจะเอามาชนกันด้วงชน
อันนี้ก็เป็นพวกจักจั่น
เจ้าคุณเคยเห็นด้วงนี้ไหม
เฮ้ยจักจั่นนี่เราเคยมีเนาะ เอ้ยบ้านเราแบบมีเยอะเนาะ ต้นไม้เราเยอะอยู่
อืม
จักรจันทร์หน่อยครับ
มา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 ทางนี้นี่นี่จักรจันทร์
มา นี่จักจั่นลูก
จักรจันทร์
อันนี้ผีเสื้อ
ตั๊กแตนตำข้าวตัวเมียตัวผู้โอ้โหสวยอ่ะ
สวยสวย อันนี้คือเขาเอามาสตัฟไว้นะ
อันนี้จะ
นี่แมลงต่างๆนะ
อืม
โอ้สนใจอยู่นะ สนใจอยู่นะเด็กคนนี้ <laughs> อ่ะไปดูต่อ
อ่าอ่า
ไปดูต่อจ้ะ
เป็นนิทรรศการนะ
ห้องแลบนะที่ของว่าได้เลยว่าเป็นห้องแลบของแมลง
โอ้ห้องแลบของแมลงครับพาเพื่อนไปดูมีอะไรบ้าง
ก็คือนี่คือห้องแลบนะ
อ๋อ อะไรเนี่ย แมลงช้างปีกใส จริงเหรอเนี่ย อ๋อนี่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 
ไหนคะ
นี่นี่ตัวอยู่ตรงนี้ปีกใสปีกขาว
โอ้ปีกใสจริงๆ เพราะว่าคนแบบขาว
แต่น่าจะเป็นแบบจำลองแล้วเพราะว่า อันนี้ล่ะวงจรผีเสื้อ
ๆนี่ก็แบบต่าง
อ๋อ มันมีแบบเต็มไปหมดเลยคุณน้อง่
ๆ ใช มีต่างๆ
มีที่พื้นต้องต้องดูให้ดีนะมันก็จะมี่
ตางๆ มากมาย
ความรู้ให้เราเกี่ยวกับลูก
เด็กก็อยากรู้อยากเห็นนะ
เล็กออกมามาต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้อะไรให้ร่วงหล่น
<laughs> ชอบขึ้นมา
นี่แมลงแมลงช้างชอบอยู่ในทราย
<laughs>
ใช่
หิ่งห้อยคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอนานเลย
ใช่ เด็กๆก็จะเห็นเยอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว
นี่นี่เห็นไหมวิบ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 
ทำไมอ่ะวันนี้มันถูก
เขา
มาแล้วเหรอ
เราเคยไปดูที่ไหนนะที่เยอะๆเลยเกาะช้าง
ใช่ ตอนนั้นเรา ปล่อยช้างใช่
เกาะช้างเรานั่งเรือไป
อืมตอนนี้มันเริ่มสูญพันธุ์แล้วเหรอ
มันน้อยลงลูก
ใช่ น้อยลงเพราะเขาจะอยู่ในที่ที่มันอุดมสมบูรณ์มีต้นไม้เยอะๆนี่คืออะไรครับ
ใช่
หลอนนกครับ
มันเป็นตัวเป็นๆเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย ไปต่อ
โอ้อันนี้สวย
ผีเสื้ออีกแล้ว
อันนี้อะไรครับ
ชื่ออะไร
อันนี้คืออะไรครับ คุณดีครับ
อ่า dragonfly ลูกไง
แมลงปอ
แมลงปอ อันนี้ยังพอเห็นได้นะนี่
นี่ อันนี้ผีเสื้อสวย
ผีเสื้อ
เฮ้ยคุณมัมชอบอันนี้จังเลยอ่ะ
อ๋อดูอันนี้ก็
นี่เจ้าคุณ
โอ้นี่เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเรามาอยู่ในรังผึ้งไป
นี่ เข้ามาอยู่ในรังผึ้งแล้วเจ้าคุณเอ้ยขอให้เข้าได้ไม่เกินสองคนไปเจ้าคุณเข้าไป
นี่
ทำไมไม่
ไปเข้าไป
ทำไม
เข้าไปสิลูกหนูดูคนนี้เป็น
รังผึ้งลูก มา
พญาผึ้งแล้วน่ะ <laughs> เอาทำไมล่ะทำไมไม่เข้าไปล่ะ
ไม่ถูกกันไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันเขาไม่ชอบผึ้ง
A few moments later.
ตอนนี้เราขึ้นเขาเหรอ เหมือนเรามาเดินป่าเนาะ
โอ้โห mantis big mantis ทุกคน อันนี้ big dragonfly อันนี้ big mantis
นี่อย่างบิ๊กเลยนี่จักรจันนี่
โอ้โห
เจออย่างนี้วิ่งนะจ๊ะ <laughs> นี่แมลงอะไรอ่ะ
หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
หน้าคุ้นมาก <laughs> เฮ้ย นี่มันแมลงตัวนี้เหรอเนี่ย <laughs> อ่าหมดแล้วป่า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 
แล้วนี้อ่ะ
อยากขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
อยากขึ้นไปอีก
ไปอีกเหรอ เอาชั้นสุดท้ายเอาให้สุดใช่ไหม
ใช่
เอาให้สุดแล้วจบที่ปวดขา ไป ขึ้นมาหกชั้นจากจากชั้นหนึ่ง
เจ็ดชั้น
ไม่ขึ้นลิฟต์ด้วยเดินเอาอีกแล้ว ชั้นที่หกไปแอร์ไปดูกันว่ามีอะไร วิวสวยอีกแล้วจ้ะ นี่ นี่ก็คือชั้นที่หกชั้นสุดท้ายนะ ก็เป็นเหมือนแบบเด็กๆเล่นอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆคิซูน่า
เออ แต่ว่าเราไม่เข้าไปดีกว่าเนาะ
อ่าช่วงนี้เราเว้นระยะห่างนิดนึง
เออ เว้นระยะห่างอาจจะมีเด็กอยู่เราอาจจะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราวันนี้เราก็กลับขึ้น
ไปข้างล่างกันไป
อ่ามาว่ากันนะ
เพื่อนๆวันนี้สนุกไหมคะ
โอ้ทำไมครับ วันนี้เพื่อนๆเจ้าคุณมาที่ท้องฟ้าจำลองใช่ไหมแล้วถามเพื่อนๆว่าสนุกไหม เดี๋ยววันนี้น้องเจ้าคุณจะจะ bye bye เพื่อนๆแล้วนะ ให้เพื่อนๆช่วยทำอะไรคะ
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
ดังยังไงคะ
ปิ้ง
อ่า บ๊ายบาย